สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมกิตนะครับอ่าวันนี้เราจะพามาดูวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับอ่าซึ่งเป็นรุ่นที่แท้ทันหลวงพ่อนะครับ จะเป็นพระปีลึกหน่อยนะครับ รุ่นนี้ผมจะเอามาให้ดูนะครับอ่ารุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าพระปิดตารุ่นเสาห้านะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับอ่ารุ่นนี้จะเป็นพระปีลึกนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มมานิยมเก็บสะสมกันนะครับ วันนี้ผมเลย มีโอกาสได้เช่าซื้อมานะครับเลยเอามาแบ่งปันเอามาแบ่งกันชมกันนะครับ ราคาตอนนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าหาเช่าเก็บได้ก็ควรหาเช่าเก็บไว้สักองค์สององค์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาจับต้องได้อนาคตอาจจะเป็นหลักพันหลักหมื่นเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ยังหลักร้อยอยู่นะครับ องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ จะเป็นเนื้อ พุทธคุณโรยผงตะไบทองนะครับ สังเกตไหมครับ อ่า อ่า นี้ อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับที่จะเป็นแท่งๆ แท่งๆ แท่งๆ อันนี้ก็จะเป็นผงตะไบทองนะครับ เนื้อพุทธคุณจะเป็นเนื้อออกสีขาวๆนะครับ ความคมชัดของเหรียญนะครับ อ่า อันนี้นะครับ กำไลข้อเท้านะครับ อ่า อันนี้นะครับ เรามาดูนิ้วมือนะครับ ติดคมชัดนะครับ อ่า ตอนนี้เก๊ทำออกมาเยอะมากนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อรวยนะครับ เช่าซื้อเช่าหาควรระมัดระวังนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยจะติดคมชัดนะครับ นิ้วมือครบนะครับ สิบนิ้ว ใบหู ติดคมนะครับ นิ้วเท้า กำไลข้อเท้านะครับ อ่า นี้จะเป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ กล้องไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ จะโรยผงตะไบทองไว้ทั่วทั้งองค์นะครับ ด้านล่างจะ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือ ตัวหนังสือนะครับ จะ ขึ้นตั้งเป็นแท่งนูนเป็นสันนะครับ ติดคมชัดนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อรวยนะครับ วัตโกนะครับ เป็นอักษรย่อนะครับ รุ่นเสาห้านะครับ เสาห้าปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ อ่า นี่ยันนะครับ ตัวหนังสือจะตั้งเป็นแท่งนะครับ ส่วนยันจะ เป็นร่องลึกลงไปนะครับ สังเกตไหมครับ ตัวยันจะเป็นร่องลึกนะครับ ผงตะไบทองจะเป็นแท่ง อ่า มันจะเป็นแท่งลักษณะ มันจะมีทั้งลักษณะใกล้เคียงกัน แล้วก็จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเล็กกว่า จะให้เท่ากันทุกแท่ง หรือว่าจะให้เท่ากันทุกชิ้น มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่เราสังเกตคือมันจะเป็น อ่า เป็น เป็นแท่งที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ เนื่องจากใช้ตะไบเบอร์เดียวกันนะครับ ใช้ตะไบเบอร์เดียวกัน อ่า บางชิ้น บาง บางชิ้นอาจจะมีลักษณะ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้นะครับ มีลักษณะใกล้เคียงกัน อันนี้จะเป็นพระแท้นะครับ เนี่ยฮะ จะเป็นแท่ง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 นะครับ อ่า ในด้านหลังครับ และข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ บริเวณสันข้างๆเนี่ยครับ จะปิ้นนะครับ จะปิ้นตั้งขึ้นมานะครับ ของแท้จะปิ้นตั้งขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ จะปิ้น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  พิมพ์ติดคมชัดนะครับ กำไลข้อเท้านะครับ กำไลข้อเท้า นิ้วเท้า นิ้วมือนะครับ เราลองตั้งหลวงพ่อดูนะครับ เห็นไหมฮะ นิ้วมือจะตั้งเป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับ ผมมีโอกาสได้เช่ามาหนึ่งองค์นะครับ เลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับ พระผง ผงพุทธคุณโรยผงตะไบทองนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจหรือว่าต้องการสอบถามนะครับ สามารถติดต่อสอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ยังไงก็ต้องขอ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นำวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ออกมารีวิวแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าผมมีโอกาสผมจะ นำนำทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าๆมา ปะปนกันไปนะครับ แล้วแต่โอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสได้เช่ามาผมก็จะเอามาแบ่งปันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ